การเกษียณครูผู้สร้างนำทางศิษย์ ผู้ยกจิตประสิทธิ์ศาสตร์ปราชญ์วิถี เปี่ยมด้วยรักเป็นแบบอย่างของความดี พระคุณนี้แจ้งประจักษ์รักบูชา ครูทิพย์สุรพันธ์ผู้กรุณาพร่ำสอนศิษย์ ให้รู้คิดรู้เขียนเพียงศึกษา ครูเสวีผู้การุณด้วยเมตตา ให้วิชาให้รู้ค่าชีวิตตน ครูจันยาผู้อบรมบ่มความคิด ให้กอบกิจตามครรลองของเหตุผล ครูรัตนาภรณ์ผู้อาทรศิษย์ทุกคน ให้หลุดพ้นถึงฝั่งฝันสมดั่งใจ เกษียณสุขเกษมศานต์สำราญชื่น ทุกวันคืนรื่นรมย์สมสมัย ไร้ความทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย ศิษย์พร้อมใจมุทิตาวันทาครู
กับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และขอขอบคุณทีมงานสันทรายหลวงทุกท่าน ที่ร่วมมือร่วมใจกัน จัดงานมุทิตาจิตในวันนี้ ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอชื่นชม และแสดงความยินดี กับคุณครูทั้งสี่ท่าน ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ เพราะคุณครูทั้งสี่ท่าน ได้สร้างคุณงามความดี ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการศึกษา มาอย่างมากมาย ในช่วงระยะเวลาที่ รับราชการอยู่ ผมต้องขอชื่นชม ในความตั้งใจ สำหรับของตัวกับผมแล้ว ผมได้มีโอกาส ทำงานร่วมกับคุณครูทั้งสี่ท่าน อาจจะเป็นเวลาสั้นๆ ประมาณ สิบเอ็ด เดือน คุณครูทั้งสี่ท่านให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ทำงานในหน้าที่ เป็นอย่างดียิ่ง และในขณะการทำงาน ที่ผ่านมา อาจจะมีการกระทบกระทั่ง นะครับ ในส่วนของ วาจา ในส่วนของใจ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดี ในโอกาส มุทิตาจิตเกษียณอายุราชการในวันนี้ กับผม ก็ต้องขอ กราบ ขอสุมาอภัยคุณครูทั้งสี่ท่าน ไว้ณที่นี้ แห่งครั้งหนึ่ง ส่วนในการ เกษียณอายุราชการ ในวันนี้ กับผม ก็ขอ อาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดเชียงใหม่ อันมีครูบาเจ้าศรีวิชัย พระธาตุดอยสุเทพ โปรด อำนวยอวยพรให้ คุณครูทั้งสี่ท่าน มีอายุ วรรณะสุขะ พละ ธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผม ขอ กราบมุทิตาคารวะคุณครูทั้งสี่ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ปาเจ รา จติยาโห ติ คุณุตตารา นุสาสกา
ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยาภา
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมผู้นี้ให้ร่มเย็ น ผู้มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็นสอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปานใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเปยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปานใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
คุณครูเสวี จันทขาว ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันอยู่ที่บ้านสันทราย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ครูผู้ปิดทองหลังพระ คุณครูที่มีความตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น โดยไม่คิดถึงความเหน็ดเหนื่อย เป็นผู้เสียสละทั้งงานสอนและงานส่วนรวมที่ดีตลอดมา
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
คุณครูทิพย์สุรพันธ์ ศรีวิชัยเกิดวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสาม
วอนสายลมพลิ้วผ่าน
ประวัติการศึกษาประกาศนียบัตรขั้นสูง วิชาเอก คหกรรมศาสตร์ วิชาโทอนุบาล
วอนถามดาวเด่นนภา
จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
เป็นห่วงค
ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกคหกรรมศาสตร์จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่
น ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพ
ปีพุทธีศักราช
ยงสัญญา
สองพันห้าร้อยสามสิบ เริ่มทำงานครั้งแรก
จะรักดีก็สุขใจ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านปางหินฝน อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตห้า ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง คติประจำใจในการทำงาน คุณธรรมนำชีวิต
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วอนถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุข ใจ
คุณครูจันยาครองทรัพย์ บรรจุวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านปางคอม อำเภอปากขม จังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่ อำเภออมก๋อย ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาโรงเรียนบ้านทุ่งจำเริง อำเภออมก๋อย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วยราชการโรงเรียนบ้านแม่สา อำเภอแม่ริม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายไปโรงเรียนบ้านแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาโรงเรียนสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่
โดยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวครบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส
คุณครูรัตนาพร จันแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสันทรายหลวง เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอก การอนุบาลศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมรสกับร้อยตำรวจเอกสุธรรม จันแก้ว มีบุตรธิดาสองคน รับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนมิตรมวลชนเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสันทรายหลวง อำเภอสันทราย ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ แนวคิดในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน